สวัสดีเพื่อนๆของเจี๊ยบนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆของเพื่อนเจี๊ยบอีกทีหนึ่งนะคะ ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะระดมทุนให้ตัวเองนะคะ ไปแคนาดา เกิดอะไรขึ้นนะคะ เจี๊ยบเป็น NGO นะคะ แล้วก็ทำงานกับเด็กและเยาวชนนะคะ ใช้พื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่จะเสริมพลังเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชนนะคะ ให้เขาสามารถที่จะเข้าใจสังคมนะคะ เข้าใจตัวเอง แล้วก็มีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะทำงานมา มีโครงการเป็นของตัวเองชื่อโครงการสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนนะคะ ทำเรื่องทุนการศึกษาแล้วก็การอบรมเสริมศักยภาพนะคะตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้ปี 2548 จนถึงปี 2560 นะคะ 12 ปีนะคะ เราสามารถที่จะส่งน้องๆเรียนจบในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะ ในจำนวนนี้มีอยู่ประมาณ 46 คนนะคะ ที่ สามารถที่จะจบในระดับมหาลัย แล้วก็กลับไปเป็น ทำงานเป็นข้าราชการก็มีนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ ขององค์กร NGO ต่างๆนะคะ เป็น NGO เป็นนักพัฒนานะคะ หรือว่ากลับไปอยู่ในชุมชนของตัวเองนะคะ ไปพัฒนาชุมชนตัวเองก็มีนะคะ แล้วก็จำนวนหนึ่งก็สามารถที่จะมีงานทำแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ นี่คือความสำเร็จที่เราทำมานะคะ แต่ว่าเราคิดว่า ความสำคัญของการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ควรจะสิ้นสุดนะคะ มันมีหลักสูตรที่ดีมากนะคะ ที่เขาเปิดสอนเรื่องสิทธิมนุษยชนที่แคนาดานะคะ ใช้การสมัครเข้าไปเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยมาจากพื้นฐานที่ไม่ได้มีภาษาอังกฤษที่ดีมากนะ แต่ว่าตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงงานของเรานะคะ กับนานาชาติเราพยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษ เราก็สมัครเข้าไปนะคะ ปรากฏว่าสมัครได้ด้วยนะคะ เย้ จะได้ไปเรียนรู้หลักสูตรที่ดีมากที่แคนาดานะคะ สอนเรื่องสิทธิมนุษยชนประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ แต่ปรากฏว่า ทางผู้จัดก็แจ้งว่าเนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอนะคะ เขาสนับสนุนได้บางคนเท่านั้น แล้วก็เราเนี่ยไม่ได้รับทุนนะคะ ก็คิดอยู่นะคะว่า เอ๊ะ เราไม่ได้รับทุนเราจะไปดีไหม คราวนี้ตัดสินใจว่าจะไปให้ได้นะคะ ทำไม คือเราคิดว่าการเรียนรู้มันสำคัญมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีความเป็นชายขอบนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นคนชาติพันธุ์อีสานใช่ไหมคะ เป็นลาวนั่นเอง แล้วเราก็ยากลำบากมากนะคะ กว่าเราจะเรียนหนังสือ กว่าเราจะเรียนจบนะคะ แล้วเราก็กว่าเราจะทำงาน กว่าเราจะ สามารถที่จะสนับสนุนน้องๆไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทุกอย่างมันยากมากนะคะ แล้วบ่อยๆเราก็รู้สึกว่าเรา ก็เท่านี้ก็ดีแล้วหรือเปล่านะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยลองพยายามนิดหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่า จะลองอะค่ะ เราน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชนจำนวนมากนะคะ คือเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นข้อท้าทาย นะคะ คือถ้ามีเงินมันก็ไม่มีปัญหาเราก็ไปเรียนได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย งั้นแปลว่าเราจะไม่ได้ไปนี่เหรอคะ ไม่มั้งนะคะ เจี๊ยบก็เลยคิดว่า เอา นั่งดูซิ Facebook นะคะ เพื่อนๆทั่วโลก เพื่อนๆในประเทศไทย เพื่อนๆทั่วโลกมีเท่าไหร่ 1,400 งบประมาณที่ต้องใช้ไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันประมาณสักประมาณ เฉพาะค่าหลักสูตรเนี่ยมันประมาณ 6,000 เหรียญแคนาดานะคะ รวมค่าเครื่องบินอะไรแล้วทั้งหมดเนี่ย มันตกอยู่ที่ประมาณ 300,000 นะคะ 300,000 เนี่ย ไม่มีปัญญาไปแน่นอนนะคะ เราก็มานั่งดู เฮ้ย นั่งหารสมมุติว่าถ้ามีคน 1,000 คนสนับสนุนเรา เราจะไปได้นะคะ 1,000 คน คนละ 300 เฮ้ย เป็นไปได้อะ เป็นไปได้อะค่ะ สิ่งที่ต้องการก็คือว่าเพื่อนๆของเจี๊ยบค่ะ และเพื่อนๆของเพื่อนเจี๊ยบ เจี๊ยบอยากจะขอระดมทุนนะคะ จากเพื่อนๆนะคะ คนละ 300 ค่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเงินเป็นข้อท้าทายนะคะ แต่เรามีชุมชนนะคะ เรามีเพื่อน และเราจะไปให้ได้นะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า เฮ้ย ถ้า เรามีชุมชนสนับสนุน และเราก็ไปได้นะคะ แล้วเราไปแล้วเราสัญญาว่า เราจะนำความรู้ทุกอย่างที่เราได้นะคะ กลับมาพัฒนานะคะ หลักสูตรสำหรับอบรมนะคะ คือเรารู้ว่าเราอยู่ในประเทศที่ไม่เชื่อเรื่อง ความเท่าเทียมนะคะ เราสูญเสียความศรัทธาในความเป็นธรรมนะคะ เราอยากจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ เราอยากไปเรียนรู้กับประเทศอื่นๆนะคะ มีเพื่อนๆมาจากทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆทางฝั่งแอฟริกา หรือแม้กระทั่ง เพื่อนๆในแถบเอเชียนะคะ เราจะได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าปัญหาที่เราเผชิญคืออะไรนะคะ แล้วเราจะทำยังไงให้สังคมอะค่ะ มันมีวิธีคิดน้อยที่สุดก็คือเรื่องความเท่าเทียมนะคะ ถ้าได้ไปเรียนรู้นะคะ จะกลับมาพัฒนาหลักสูตร แล้วก็จะกลับมานะคะ อบรมนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับรัฐนะคะ อบรมกับพี่น้อง ที่เราทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อบรมกับเครือข่ายนะคะ ทุกวันนี้เราทำงานกับเพื่อนๆนะคะ ในประเด็นอัตลักษณ์ชายขอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองเป็นเลสเบี้ยนนะคะ ก็มีกลุ่ม ที่เคลื่อนไหวเรื่องความเป็นธรรมสำหรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศ กลุ่ม LGBT นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เราเข้าใจว่าผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยเผชิญกับโครงสร้างทางสังคมที่กดทับ แล้วก็อยู่ไม่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่เข้าไม่ถึงโอกาสอย่างเท่าเทียมนะคะ แล้วก็ต้องต่อสู้เรื่องมิติเรื่องผู้หญิง แล้วจำนวนมากก็อยู่ในความรุนแรงในครอบครัวนะคะ เราก็ต่อสู้เรื่องผู้หญิงนะคะ เราเป็นชาติพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีความเข้าใจว่าชาติพันธุ์ที่ถูกสังคมเบียดขับเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยในสังคมนะคะ ถูกโครงสร้างกดทับเป็นยังไงนะคะขณะเดียวกันเราก็มีความเข้าใจว่าชาติพันธุ์ซึ่งอยู่ในประเทศไทยมีความยากลำบากยังไงนะคะ แล้วเราก็ พยายามทำ สนับสนุนนะคะให้น้องๆเยาวชนชาติพันธุ์เนี่ยเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาแล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชุมชนชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองนะคะแล้วก็เราก็ทำงานกับน้องๆแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆผู้พิการนะคะเราทำงานกับ พนักงานบริการนะคะเราทำงานกับเพื่อนๆที่อยู่ร่วมกับ HIV นะคะเราทำงานกับเพื่อนๆที่ เป็นกลุ่มที่เป็นแรงงานข้ามชาตินะคะ เราพยายามที่จะทำให้สังคมที่มันมีช่องว่างมากๆเนี่ยนะคะมันแคบลงนะคะจนเกิดความเท่าเทียมนะคะแล้วเราหวังว่า ถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆของเจี๊ยบแล้วเพื่อนๆของเพื่อนเจี๊ยบทุกคนนะคะเราก็คิดว่ามันเป็นไปได้นะคะ 1,000 คน 300 บาท แล้วเราจะกลับมานะคะ ใช้ความรู้ศักยภาพที่มีทั้งหมดนะคะในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมนะคะแล้วเราจะทำให้สังคม มีความเป็นธรรมให้ได้ขอบคุณค่ะ